สวัสดีวันพุธค่ะ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้กำลังขึ้น แม่ปลูกอันปลูกดอกดาวเรืองขายดีกว่าเจ้าแม่ดอกละบาทหนึ่งนี่ เจ้าบ่ต้องไปปลูกผักให้ยากเลย ข้อยสิเอาไปขายให้ร้านอันเขาเฮ็ดอันห้อยมาลัยนี่ เจ้าเปลี่ยนจากผักทุกอย่างเป็นดอกดาวเรืองกับดอกจำปี เออ แม่เอาข้อยข้อยสิซื้อพันธุ์ดอกใหญ่ๆมาให้เจ้า ใส่ปุ๋ยอันปุ๋ยอันคอกเขานี่ พันธุ์ใหญ่ๆ เจ้าบ่ต้องปลูกผักให้มันรกเลยแม่ ปลูกดอกดาวเรืองกับดอกจำปีกับดอกมะลินั่น ขายได้ดอกมะลิแฮงแพงแม่ อีหลีข้อยว่าสิบอกเจ้าเฮ็ดแตะโดนเนี่ยแล้วข้อยสิเอาพันธุ์ดอกมะลิซ้อน เอาดอกไม้ เจ้าหมอก็ดอกไม้แม่ แม่เสเจ้าปลูกดอกมะลิ ดอกจำปีกับดอกดาวเรือง วันพระวันหยังคนไปซื้อแล้วเขาไปรับมาเขาก็ถุงหนึ่งห้าสิบหกสิบนั่นถุงประมาณจักอันร้อยสองร้อยดอกอะดอกดาวเรืองนั่น
ซื้อหยังบ่ซื้อไปซื้อดอก
เอ้า ดอกไม้เขาบ่มีขายกัน
ปลูกตอนนี้พอดี
เออเออนี่ เจ้า
ดอกบานขึ้นมือขายบ่ได้
บ่เขาเขาบ่ได้ห้อย เขาห้อยแต่ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองดอกมะลิกับดอกจำปีกับดอกรัก นี่ดอกรักถ้าแม่ปลูกไว้นำไร่นำนาก็ยิ่งดีเลย หามาปลูกโลด ดอกรักนำเด้อแม่ ดอกรักเอาไว้ถ้าปลูกอยู่นาเราก็ได้ นี่แหละสี่ดอกนี่แม่ปลูกปลูกไว้ต่อไปแม่โละพวกผักผักเอาไว้แต่พ่อกิน เจ้าปลูกไว้นำรั้วเลย ข้อยสิละเอาไปขาย